ข้าเคยบอกเจ้าแต่แรกแล้ว ปีศาจผ่านเคราะห์สายฟ้า อาญาสวรรค์ยากอย่างถึง มันจะสร้างความเดือดร้อนให้เจ้าและพวกเรา เจ้ากลับไม่ฟัง เอาแต่จะคบหานาง เจ้า อยากจะปกป้องนางปีศาจตนนี้อีกหรือไม่
ให้ข้าจัดการเอง
ลิงฝู ฟังข้าอธิบายก่อน ข้าไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนี้ ลิงฝู
ใส่หัวไป ใส่หัวไปเดี๋ยวนี้
ข้าฝากทะเลอยู่ฉง ฝากอนาคตตระกูลของเรา ไว้กับเจ้าหมดแล้ว
ท่านพ่อ
ข้าบอกเจ้า ผิดไปจริงๆสินะ คนตายก็ตายไปแล้ว และข้าก็ปล่อยวางไปหมดแล้ว
ดังนั้นเขาก็รักปีศาจจริงๆหรือ ยังถูกปีศาจหลอกด้วย
เรื่องจริงเท็จในอดีต บัดนี้อย่าพูดถึงอีกเลย
ไทโห เวลากระชั้น ภัยพิบัติจะมาถึงเที่ยงคืนวันพรุ่งนี้ จอมยุทธอี้สั่งทะเลโหยฉงได้ ก็ต้องรีบปลุกเขาให้ตื่น ตามของคืนกลับมา ถึงจะคลี่คลายได้
<laughs> ปล่อยวาง จะปล่อยวางได้ยังไง หินหวน ท่านแม่ ข้ามันไร้ประโยชน์
ไร้ประโยชน์จริงๆล่ะ เพลิงสวรรค์เผาลามถึงคิ้วแล้ว เทพคันสอนในอดีตกลับมานั่งร้องไห้ขี้มูกโป่ง
รู้ว่าข้าอยู่นี่ได้ยังไง
จมูกของเขาไวกว่าสุนัข หาเจ้าเรื่องจิ๊บจอย
พอถึงยามจือ ที่นี่เป็นขุมนรก ชะตาของมนุษย์ จะแบกรับไหวเหรอ
สายเกินไปแล้ว ข้าไม่อาจสัมผัสได้ถึงทะเลโหยวฉงแล้ว
พิษกัดกร่อนกระดูก สายใจขาดสะบั้น สัมผัสของเขากับทะเล
ขาดแล้วเหรอ
ขาดแล้ว ก็ต่อเข้าไปไหม วิชาลับไทอี ไม้เขียวต่อชีพจร
เยอะ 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 เยอะเยอะอาอา
พอเถอะ เจ้ายังบาดเจ็บอยู่ใช้ลมปราณมากไม่ได้ หยุดเดี๋ยวนี้
เทียบกับมนุษย์แล้ว แผลแค่นี้เล็กน้อย ปล่อยข้า
เวลาแบบนี้จะยอมให้เจ้าได้หน้าคนเดียวได้อย่างไร
จะทำอะไร
ถ้าเจ้าบ้า ข้าก็จะบ้าด้วย
เยอะ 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 อยู่ กลางทะเลสาบ
ฮะ
ยังไหวไหม
ข้าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่ต้องสนข้าไปหาทะเลโยฉงเถอะ
ไป
ก็
ใส่หัวไปข้าไม่อยากเจอเจ้า
ข้ามาบอกลาเจ้า
<laughs> บอกลา10 ปีแล้ว เจ้าติดตามข้าเหมือนเงาตามตัว วางแผนอย่างแยบยลเพื่อปรากฏตัวให้ข้าเจอทุกที่ ยอมเป็นนางลมในเมือง ก็เพื่อจะให้ข้าชายตาแลเจ้า ครั้งนี้เจ้ามีลูกไม้อะไรอีก เจ้าเป็นอะไร ทำไมกลายเป็นแบบนี้
พอถึงยามเที่ยงคืน เพลิงสวรรค์จะเผาเมือง เราสัตว์อสูรแดนรกร้างที่ลิขิตกลายร่างเป็นมนุษย์ได้ จะถูกฟาดกลับสู่ร่างเดิม ปัญญาสูญสิ้น
มีคนขโมยทะเลโยฉงไป มาหาข้าก็ไร้ประโยชน์
ไม่ ลิงฝู ข้าจะไม่หลบอีก ข้าจะไม่ทิ้งให้เจ้า ต้องแบกรับ ภัยพิบัติคนเดียวอีกแล้ว เจ้าก็ไม่ต้องหลบอีก ยังมีคน รอให้เจ้าปกป้อง คันศรของเจ้า ข้าซ่อมให้แล้ว ใช้วิญญาณข้า ลิงฝู อย่าให้ศรของเจ้า เล็งเป้าไปที่ใจตัวเอง หลังกลายร่างเป็นงู ข้าจะ ปกป้องเจ้า
อินหวน
ข้าก็ยังชอบสภาพนี้ ของเจ้ามากกว่า